สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เลขเด่นล่างค่ะวิ่งเด่น8เด่น0 2ตัวล่าง2 8 4 8 7 8 2 0 4 0 7 0ค่ะ ต่อมาหยิบเงินค่ะวิ่งให้เด่น5เด่น6 2ตัว5 3 5 7 5 8 5 0 6 1 6 7 6 8 6 0ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวล่างค่ะมี6 0 3 0 8 0ค่ะ ต่อมาแอปประกอบค่ะวิ่งให้เด่น2เด่น3 3ตัว0 2 1 7 2 9 2 3 5 7 3 9 2ตัว2 0 2 1 2 7 2 9 3 2 3 5 3 7 3 9ค่ะ ต่อมาบ้านไผ่เมืองพลค่ะมี7 9 7 0 8 6 9 6 8 9 8 0 8 7 9 7ค่ะ ต่อมาคุณหญิงงามใจค่ะวิ่งให้เด่น8 3ตัว8 7 5 7 8 3 5 8 3 7 5 3 2ตัว5 3 5 8 8 3 7 3 7 8 7 5ค่ะ ต่อมาเลขทูปปู่ค่ะให้เด่น0เด่น7เด่น2ค่ะ ต่อมาแอดทอมค่ะ3ตัว5 0 3 5 8 3 9 0 3 9 8 3 2ตัว0 3 8 3ค่ะ ต่อมาบนล่างพารวยค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาปฏิทินคำชะโนดค่ะวิ่งให้เด่น3เด่น1 2ตัว3 2 3 6 3 8 2 1 3 1 8 1ค่ะ ต่อมาเลข8ทิศค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดโจค่ะ2ตัวล่างชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเพชรพาหุลาภค่ะวิ่งให้เด่น2เด่น6 2ตัว2 3 2 8 2 9 0 2 7 2 4 2 6 0 6 5 6 3 1 6 3 6 7 6ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะเข้ามา9งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า4และ5ค่ะงวดนี้ให้เด่น5เด่น6เด่น8เด่น9ค่ะ ต่อมาหลัก10บนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า4และ8ค่ะงวดนี้ให้เด่น1เด่น2เด่น8เด่น0ค่ะ ต่อมาแอดธนพัฒน์ค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า9ค่ะงวดนี้ให้เด่น4เด่น8เด่น2ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ